สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ อยู่กับผม บีทูบบอล ในเกม Realms of Pixel Idle RPG ตัวละครใหม่จากหอคอยเทพเจ้าก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในกิจกรรมคำทำนายศักดิ์สิทธิ์ ระยะเวลา ยี่สิบแปด วันกันเลยกับกิจกรรมนี้
Sharing the god's view changed everything.
ตู้ให้สุ่มตัวละครมี สอง ตัวนะครับ จิฮาด กับยูริ
Just another
ตัวจิฮาดที่ผมให้ tier โกงระดับเดียวกับตัวเซราฟิน่าได้เลยนะครับ กิจกรรม ยี่สิบแปด วันต่อให้โชคร้ายสุดๆเลยนะครับ ล้างตู้ตลอดก็ต้องได้จิฮาดมา ห้า ตัวแล้วครับ อัพขึ้น เก้า ดาว แล้วก็ยังมีรางวัลจากหีบเช็คอินได้จิฮาดอีก หนึ่ง ตัว รวมทั้งหมด หก ตัว ขึ้นจิฮาด สิบ ดาวได้แน่นอน สำหรับสายฟรีแล้วดวงเกิดแย่ด้วย เปิดล้างตู้ตลอด ยังไงก็ได้จิฮาดถึง สิบ ดาวแน่นอน แค่ใช้เพชรสุ่มวันละ ยี่สิบ ครั้ง ยังไม่ได้นับรวมคริสตัลที่แจกในเกมด้วยนะครับ แล้วเกมก็มีชุด skin ใหม่เข้ามาเป็นชุดแฟชั่นของยูริ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท ตามที่คิดไว้เลยนะครับ แล้วก็มีชุด skin อื่นเข้ามาด้วยนะครับ นี่ลดราคาแล้วนะ มีชุดแฟชั่นนี้อัพเข้ามาใหม่ เป็นชุดตัวละครของฮามิชสีฟ้านะครับ
Uphold my convictions. No matter who the enemy may be, I will never retreat.
ชุด skin ถือว่าสวยนะ เจได สตาร์วอล ดาบคู่ซะด้วย ชุดอื่นๆก็มีให้แลกฟรีอยู่นะครับ เก็บบัตรชุดแฟชั่นไปแลกได้ ล็อกอินวันแรกให้ตัวคุณมาเลย วันที่สี่ก็ได้ตัวแอนโดรซีมานะครับ ของแจกเยอะเหมือนกันนะครับนี่ วันที่ห้า กล่องสุ่นเศษตัวละครหอคอย มีโอกาสได้เศษชิ้นส่วนตัวละคร ห้าสิบ เลยครับ วันที่เจ็ดก็ได้ตัวคุณมาอีกตัว มีการ์ดที่ระลึกหอคอยหมายเลขหนึ่ง เก็บสะสมมีทั้งหมด หก แบบ ได้โบนัส status เพิ่ม วันที่สิบ ให้ยูริมาเลยนะครับ วันที่สิบเอ็ด แจกแอนโดซีอีกตัว กล่องสุ่มวันที่สิบสอง ใครเปิดได้เศษ ห้าสิบ มานี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ผมยังไม่เคยเปิดได้เศษ ห้าสิบ จากกล่องพวกนี้เลย วันที่สิบสี่ ได้คุณตัวที่สามแล้วนะ แล้วก็การ์ดหอคอยเลขหก วันที่สิบห้า อันนี้อะไรนี่ กุญแจเส้นสีแดง เปิดใช้คริสตัล คงสุ่มได้คริสตัลเอาไว้สุ่มตัวเพิ่ม ยังไม่แน่ใจนะครับชิ้นนี้ วันที่ สิบแปด ได้แอนโดรซีตัวที่ สาม แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้คุณตัวที่ สี่ วันที่ ยี่สิบห้า ได้แอนโดรซีตัวที่ สี่ วันที่ ยี่สิบแปด ได้ทั้ง สอง ตัวเลย รวมทั้งหมดแจกอย่างละ ห้า ตัวเลยครับ ขาดอีกอย่างละตัวก็อัพขึ้น สิบ ดาวได้ทั้งคู่เลยครับ กิจกรรมนี้ถือว่าแจกกันเยอะมากเลยนะครับ ในหีบเช็คอินนอกจากจิฮาดแล้วนะครับ ก็ยังมีกล่องสุ่มกล่องผู้พิทักษ์แดง ห้าสิบ แล้วก็มีเศษตัวละครแสงมืด ห้าสิบ การ์ดหอคอยเลข หก ครับ ล็อกอิน ยี่สิบแปด วันรับของกันบานเลยครับ
สมบัติมังกรกลทำ quest รายวันได้เพชร เก็บสะสมได้ถึง สองหมื่น เพชร จำนวน สิบสี่ วัน ถ้าเราเก็บสะสมเพชรไว้ได้เท่าไหร่ ถึงจะไม่ครบ สองหมื่น เพชรตามที่เกมกำหนด เพชรที่สะสมก็ยังจะเด้งเข้าทางจดหมายมาอยู่นะครับ ก็ทำ quest เก็บเพชรฟรีกันครับ ทอผ้ากาลเวลา ทำ quest รายวันเพื่อปลดช่องปริศนา ได้กุญแจกับเศษเอาไว้เปิดช่องนะครับ พอเปิดครบทุกช่องก็จะได้หีบนี้นะครับ เป็นหีบเลือกตัวคุณกับแอนโดรซี่มาครับ เลือกได้แค่อย่างเดียวนะครับ ว่าจะเอาตัวไหน รวมกับที่แจกจากล็อกอินก็อัพขึ้น สิบ ดาวได้แล้วครับ แล้วก็มีการ์ดที่ระลึกหมายเลขสามอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ได้กุญแจ ได้จาก quest รายวันด้วยนะ เอามาส่งได้ของขึ้นอันดับกันครับ ของก็จะสุ่มตามทางที่เราได้เลขนะครับ ถ้าส่งได้อันดับสูงๆ ก็ได้เศษชุดแต่งกาย เก็บไว้แลกชุดแฟชั่นได้ ถ้าได้ที่หนึ่งก็ได้บัตรเลือกตัวแสงมืดเลยครับ หีบเพลงเลือกบทเพลงได้เลย หีบส้มเลือกได้อีกเหมือนกัน แล้วก็เพชร อันดับสี่ลงมายังไงก็ได้เศษชุดแต่งกายแน่นอนครับ เอาไว้แลกชุดแฟชั่นที่ถูกใจกันได้ ชุดแฟชั่นสามารถเอามาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมเก็บมาถึง หนึ่งร้อย แล้วนะ ก็แลกชุดแฟชั่นมาใช้ได้ แต่ละชุดก็ใช้บัตรไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ชุดครับ สองชุดนี้ที่มีขายลดราคาอยู่ก็เก็บบัตรฟรีมาแลกกันได้ครับ
พอเราส่งกุญแจนะครับ เราก็จะได้แต้มมาเพิ่มบัตรพันลบหอคอยด้วยนะครับ แต่ขั้นๆก็ได้ของตามนี้เลยครับ เก็บมาจนถึงขั้นที่ สามสิบ ได้ฉายานักวางกลยุทธ์ ฉายาบวก status เพิ่มโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบ กับเลือด หนึ่งพันห้าร้อย ให้ทีมด้วยนะ อันด้านล่างนี่จะเป็นแพ็คเติมเงินนะครับ
เปิดใช้บัตรผ่านรบ Elite นะครับ ก็จะได้ชิ้นส่วนจิฮาดมา ห้าสิบ เมื่อผ่านถึงขั้นที่ สามสิบ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีบัตรพันรบขั้นสูง ได้เศษตัวยูริ ห้าสิบ แล้วก็ได้ของอื่นๆไปตามขั้นเหมือนกัน แพ็คยูริมีกรอบรูปอวตาร กลยุทธ์เชิงเทียนด้วยนะครับ ราคาแพ็คอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท ส่วนของแพ็คจีหาดราคาอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณราคาเป็นโทเค็นให้นะครับ แพ็คของยูริตกแล้วใช้โทเค็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าโทเค็น ส่วนแพ็คของจีฮาด จะใช้โทเค็นประมาณ สองพัน กว่าโทเค็นครับ เดี๋ยวผมเติมเงินเอาแพ็คจีหาดนะครับ ใช้ สองพัน กว่าโทเค็น เติมแพ็ค สามร้อยหกสิบ บาท กับแพ็ค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ตกแล้วราคาแพ็ค สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท ได้ สองพัน กว่าโทเค็น ก็เติมกับทางร้าน GOTJi Shop จะได้เติมได้ถูกลงกว่าในเกม บอกว่ามาจากช่อง บี ทู bal ได้ส่วนลดราคาตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ เกือบ สองพันหนึ่งร้อย โทเค็น ใช้ไป สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท
อ่า นี่ครับ แพ็คของจิฮาดตกแล้วใช้โทเค็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โทเค็นนะครับ ส่วนของยูริ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โทเค็นครับ ใช้โทเค็นแล้วยังเหลือไปซื้ออย่างอื่นอีกนะครับ หรือจะเก็บไว้ใช้กับรอบหน้าก็ได้ครับ
พอเรากดซื้อเกมก็จะถามเราว่าจะใช้โทเค็นไหมนะครับ ใช้โทเค็นลดค่าใช้จ่ายลง ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท อ่า นี่ครับ ก็ได้ของมาตามนี้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ขั้นที่ สี่ นะครับ ก็เลยได้ของมาตามขั้น เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ของตามขั้นเพิ่มมานะครับ ถ้าใครเติมเอาแพ็คยูรีด้วย ก็จะได้ของทั้งสองแพ็คเลยนะครับ ของก็จะเด้งเข้าตัวเรามาแล้วนะครับ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่มีวัตถุดิบจะใช้อัพตัวขึ้นมาครับ ได้ หนึ่งพัน เกียรติยศจากการเติมเงิน ได้เศษชิ้นส่วนตัวแอนโดรซีมาด้วยครับ ไม่ได้คิดว่าจะได้ตรงนี้ด้วย คุ้มอยู่นะครับ รวมกับที่แจกก็ขึ้น สิบ ดาวได้แน่นอน สำหรับแอนโดรซีนะครับ ในส่วนของแพ็คหอคอยเทพเจ้า ก็มีให้ซื้อหีบเลือกตัวได้ทั้งสองตัว ระหว่างคุนกับแอนโดรซี่นะครับ ในราคา หกพัน เพชร แล้วถ้าเรากดซื้อแล้วนะครับ ราคาของเพชรก็จะเพิ่มขึ้นทีละ ห้าร้อย เพชร ต่อการซื้อครั้งถัดๆไปนะครับ ในแพ็คก็จะมีตัวยูริด้วยนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ในส่วนของฝึกแห่งเทพ ให้เราลงทุกวันนะครับ จะได้เหรียญ เอาไว้แลกเศษตัวหอคอยได้ครับ ขาดเศษกี่ตัวมาแลกในร้านจำกัดเวลาได้ครับ แล้วก็มีการ์ดหอคอยหมายเลข สอง กับหมายเลข สี่ ด้วยนะครับ ก็น่าจะครบทุกใบแล้วนะครับ สะสมครบปลดล็อกโบนัส status ได้ครับ ส่วนของแลกในร้านก็แลกได้เหมือนกันครับ แต่เอามาแลกชิ้นส่วนตัวน่าจะคุ้มสุดครับ แล้วก็เราสามารถซื้อเศษคุณกับแอนโดรซี่ได้ด้วยเพชรครับ ถ้าซื้อทั้ง ห้าสิบ เศษเลย ตกแล้ว หกพัน เพชรครับ ร้านก็จะรีใน สิบสี่ วัน มาใช้ซื้อก่อนจะรีกันนะครับ
ก็ถ้าใครสนใจแพ็คเติมเงินก็ขอฝากร้านเติมเกม GOTJi Shop ไว้ด้วยนะครับ เข้าจากทาง description ด้านล่างได้เลย หรือจะแอดไลน์ไปที่ @gotjishop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง บีทูบบอล เพื่อรับส่วนลดกันด้วยนะ ไม่บอกไม่ได้ราคานี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ